เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังแปะๆไปทั่วตรอกเก่าๆที่แทบไม่มีใครอยากผ่านมาในยามค่ำชายแก่คนหนึ่งเดินช้าๆถือไม้เท้าพยุงตัวเขาสวมเสื้อกันฝนเก่าขาดๆที่เต็มไปด้วยคราบดิน และรอยเปื้อนใบหน้าเหี่ยวย่นบ่งบอกถึงอายุที่ล่วงเลยไปมากแต่ในแววตายังมีประกายแห่งความสงบ และมั่นคงฝนเย็นชุ่มไปทั่วร่างแต่ชายแก่ก็ไม่ได้บ่นหรือเร่งฝีเท้าเขาเพียงเดินอย่างใจเย็นเหมือนคนที่เคยชินกับความเปียกและหนาวมานานเขาหยุดมองแสงไฟจากป้อมตำรวจที่ตั้งอยู่ไม่ไกลนักมีเสียงหัวเราะดังลอดออกมาจากในนั้นทันใดนั้นเสียงตะโกนก็ดังขึ้นเฮลุงมาทำอะไรแถวนี้ดึกๆแบบนี้นะตำรวจสองนายเดินออกมาจากป้อมคนหนึ่งอายุน่าจะสามสิบต้นๆอีกคนยังหนุ่มกว่าทั้งคู่มีท่าทีแข็งกร้าวมือถือไฟฉายส่องหน้าชายแก่ทันทีแสงไฟสาดใส่ จนชายแก่หรี่ตาเขายกมือขึ้นบังแสงเบาๆก่อนจะตอบด้วยเสียงนุ่มนวลลุงแค่เดินกลับบ้านแถวนี้เองลูกแต่คำตอบนั้นกลับทำให้ทั้งสองหัวเราะบ้านเหรอบ้านคนเร่ร่อนน่าสิหนึ่งในตำรวจพูดพลางยักไหล่อีกคนเสริมแต่งตัวอย่างนี้ จะมีบ้านได้ยังไงคงหาที่หลับข้างถนนมากกว่าชายแก่ยืนนิ่งไม่ตอบไม่โกรธไม่โต้เถียงมีเพียงรอยยิ้มบางๆที่แฝงไว้ด้วยความสงบแต่รอยยิ้มนั้นกลับยิ่งทำให้ตำรวจรู้สึกเหมือนถูกท้าทายหัวเราะอะไรลุงหรือว่าลุงคิดว่าเราไม่กล้าจับหนึ่งในนั้นพูดพลางเดินเข้ามาใกล้จับแขนชายแก่แน่นพูดมาดีๆมาทำอะไรที่นี่หรือมารอขโมยของในหมู่บ้านหรูฝั่งโน้น เสียงนั้นดังพอให้คนแถวนั้นหันมามองบางคนหยุดยืนถ่ายคลิปบางคนส่ายหัว น่าสงสารนะแต่ก็น่ากลัวดูเหมือนคนจรจัดจริงๆเสียงกระซิบเหล่านั้นดังขึ้นเรื่อยๆชายแก่ค่อยๆถอนแขนออกจากมือของตำรวจลุงไม่ได้ทำอะไรผิดเลยลูกแค่เดินผ่านทางนี้กลับบ้านเฉยๆแต่คำพูดนั้นกลับยิ่งทำให้ตำรวจหัวเราะหนักขึ้น บ้านเหรอบ้านอยู่ตรงไหนล่ะถ้าพูดไม่ได้แปลว่ามีพิรุธนะลุงพวกเขาส่องไฟฉายรอบตัวชายแก่ตรวจค้นกระเป๋าเสื้อเก่าที่มีเพียงผ้าเช็ดหน้า และกล่องขนมเล็กๆสำหรับหลานเขาไม่ขัดขืนยอมให้ตรวจอย่างสงบแม้สายตาของคนรอบข้างจะเต็มไปด้วยความดูถูกตำรวจหนุ่มอีกคนเริ่มเบื่อหน่ายพวกเร่ร่อนนี่แหละตัวปัญหาเดี๋ยววันนี้ ผมจะพาไปสถานีให้เรียนรู้ซะบ้างว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกคนไร้บ้านเขาคว้าแขนชายแก่เตรียมจะดึงแต่เสียงหนึ่งดังขึ้นจากระยะไกลเกิดอะไรขึ้นที่นี่เสียงเข้มแต่สงบนั้นทำให้ตำรวจทั้งสองหยุดทันทีแสงไฟจากรถคันหนึ่งส่องมาเป็นลำยาวรถหรูสีดำสนิทจอดข้างถนนชายร่างสูงในชุดสูทเข้มก้าวลงมาใบหน้าเขานิ่งสง่ามีรัศมีของความน่าเกรงขามอย่างประหลาดตำรวจทั้งสองรีบทำความเคารพผู้กำกับครับเราเจอชายคนนี้เดินวงเวียนในหมู่บ้านหรูครับดูท่าทางน่าสงสัยชายในสูทมองชายแก่เงียบเงียบแววตาเขาเปลี่ยนไปทันที เมื่อเห็นใบหน้าเหี่ยวย่นนั้นเขาก้าวเข้ามาใกล้โค้งศีรษะเบาๆด้วยท่าทีเคารพท่านครับขออภัยที่มาช้าทุกอย่างพร้อมตามคำสั่งแล้วครับตำรวจทั้งสองหันมามองหน้ากันด้วยความสับสนท่านท่านเรียกเขาว่าท่านเหรอครับเสียงหัวหน้าทีมตอบอย่างหนักแน่นใช่ครับนี่คือท่านพลตทวสันต์ท่านปลอมตัวมาตรวจสอบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่บรรยากาศเงียบงันลงในชั่วพริบตาสายตาของคนที่ถ่ายคลิปเมื่อครู่เบิกกว้างทุกคนต่างตกตะลึง เมื่อรู้ว่าชายแก่ในเสื้อเก่าที่พวกตำรวจดูถูกคือหนึ่งในนายตำรวจระดับสูงสุดของประเทศตำรวจทั้งสองค่อยๆก้มหน้าด้วยความอับอายมือที่ถือไฟฉายสั่นเล็กน้อยเสียงฝนตกเบาลงแต่หัวใจของพวกเขากลับเต้นแรงจนแทบได้ยิน พลตำรวจโทวสันต์มองหน้าพวกเขาด้วยสายตาเยือกเย็นฉันบอกแล้วว่าแค่เดินกลับบ้านแต่พวกเธอไม่ฟังเลยสินะน้ำเสียงไม่ดังแต่ทรงพลังจนคนรอบข้างรู้สึกถึงความกดดันในอากาศเครื่องแบบที่พวกเธอสวมอยู่ไม่ใช่เพื่อข่มคนอ่อนแอแต่เพื่อปกป้องพวกเขาเขาเดินช้าๆผ่านไปอย่างสงบเหมือนไม่มีความโกรธแม้แต่น้อยแต่คำพูดนั้นกลับฝังลึกลงในใจตำรวจทั้งสองมากกว่าการตำหนิใดๆทั้งสิ้นรถหรูเคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆเหลือเพียงสองตำรวจที่ยืนนิ่งกลางสายฝนพวกเขามองหน้ากันโดยไม่ต้องพูดอะไรเพราะต่างรู้ดีว่าชีวิตราชการของพวกเขาอาจไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ฝนยังไม่หยุดตกเสียงลมพัดผ่านซอยแคบๆที่เปียกชื้นเหมือนกำลังซ่อนความหนาวในทุกละอองน้ำตำรวจหนุ่มสองนายยืนคุยกันอยู่ข้างป้อมเหมือนกำลังเบื่อหน่ายกับการเข้าเวรในคืนที่เงียบจนแทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนสายตาของพวกเขาไปสะดุดกับชายแก่คนหนึ่งที่เดินช้าๆมาตามถนนในเสื้อผ้าขาดๆและถือไม้เท้าเก่าๆมือหนึ่งถือถุงพลาสติกที่มีขนมราคาถูกอยู่ไม่กี่ชิ้นพวกเขามองหน้ากันแล้วยิ้มเยาะราวกับเจอเรื่องสนุกในค่ำคืนที่น่าเบื่อ เฮ้ลุงมาทำอะไรแถวนี้เสียงตะโกนจากตำรวจหนุ่มคนหนึ่งดังขึ้นอย่างไม่มีความเกรงใจชายแก่หยุดเดินหันกลับมาอย่างสงบลุงแค่เดินกลับบ้านลูกเสียงของเขาแผ่วแต่มั่นคงทว่าคำตอบนั้นกลับเรียกเสียงหัวเราะจากตำรวจอีกคน บ้านเหรอห้าห้าบ้านคนเร่ร่อนหรือเปล่าลุงแต่งตัวอย่างนี้ไม่น่าใช่คนในหมู่บ้านนี้แน่ชายแก่ไม่ตอบยืนนิ่งและหลบสายตาไม้เท้าในมือสั่นเล็กน้อยแต่ไม่ใช่เพราะกลัวเป็นเพราะลมเย็นที่พัดแรงขึ้นตำรวจหนุ่มเดินเข้ามาใกล้กว่าเดิมส่องไฟฉายใส่หน้าเขาโดยไม่สนใจมารยาทมองหน้าทำไมลุงคิดจะทำอะไรแปลกๆหรือเปล่า หรือว่ามาขโมยของมาดูลู่ทางเข้าไปข้างในเสียงประชดประชันเต็มไปด้วยความดูถูกเหมือนพยายามแสดงอำนาจผ่านเครื่องแบบที่สวมอยู่ชายแก่ยกมือขึ้นบังแสงลุงแค่เดินผ่านจริงๆลูกอย่ามาโกหกตำรวจอีกคนพูดพลางเดินอ้อมหลังไปคนแก่พวกนี้นี่แหละตัวปัญหาเดินเร่ร่อนสร้างความสกปรกแล้วก็ชอบอ้างว่ากลับบ้านลุงมีบัตรประชาชนไหมเอามาดูเดี๋ยวนี้ชายแก่ค่อยๆล้วงกระเป๋าเสื้อที่เปียกฝนหยิบกระดาษยับๆออกมาเป็นเพียงใบเสร็จของร้านข้าวแกง และบัตรโรงพยาบาลเก่าๆตำรวจหนุ่มหัวเราะห้าไม่มีแม้แต่บัตรประชาชนแบบนี้ ต้องพาไปสอบสวนที่สถานีแล้วล่ะเสียงประชาชนที่ยืนดูเริ่มดังขึ้นดูสิตำรวจจับคนจรจัดอีกแล้วน่าสงสารนะแต่ก็เข้าใจตำรวจเขาคงกลัวโจรบางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปชายแก่ยืนนิ่งไม่พูดอะไรเขาไม่เถียงไม่หลบตามีเพียงความสงบที่แผ่วเบาในแววตาเหมือนคนที่เข้าใจโลกนี้ดีเกินไปตำรวจหนุ่มมองท่าทางนั้นแล้วรู้สึกหงุดหงิดทำไมลุงไม่พูดอะไรเลยหือคิดว่าทำตัวนิ่งๆแล้ว เราจะไม่ทำอะไรเหรอเขาพูดพลางผลักไหล่ชายแก่เบาๆจนเกือบเซ ฝนยังคงตกแต่เสียงหัวเราะเยาะของพวกเขาดังก้องกว่าฟ้าร้องดูตัวเองสิลุงเสื้อผ้าเก่าๆรองเท้าเปื่อยๆถุงพลาสติกขาดๆแบบนี้ยังกล้ามาเดินในเขตคนรวยอีกมันกล้าดีนะชายแก่เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแววตาไม่ได้มีความโกรธมีแต่แววเศร้าอ่อนโยนลูกเป็นตำรวจอย่าดูถูกใครเพียงเพราะเสื้อผ้าที่เขาใส่คำพูดนั้นทำให้ตำรวจหนุ่มหัวเราะเสียงดังห้าลุงนี่พูดเหมือนคนสอนศีลธรรมเลยนะถ้าฉันอยากได้คำสอน ฉันไปวัดก็ได้ไม่ต้องมาฟังคนแก่ข้างถนนแบบนี้คำพูดนั้นบาดลึกแต่ชายแก่ยังนิ่งเขาก้มหน้าเล็กน้อยเหมือนกำลังภาวนาเสียงฝนกลบเสียงหัวเราะเหล่านั้นไปชั่วขณะก่อนที่ตำรวจอีกคนจะเอ่ยขึ้นฉันว่าเราควรจับเขาไปก่อนจะได้รู้แน่ว่าเป็นใครไม่แน่เขาอาจเป็นขอทานที่หนีออกจากที่พักหรือไม่ก็พวกแอบเข้ามาขโมยของในหมู่บ้านพวกเขาเริ่มเดินเข้ามาใกล้เพื่อจับตัวชายแก่ไม่ได้ขัดขืนแต่เพียงพูดเบาๆว่าลุงบอกแล้วว่าลุงไม่ได้ทำอะไรผิดเลยลูกแสงไฟจากไฟฉายสะท้อนดวงตาของชายแก่เป็นประกายบางอย่างที่ตำรวจหนุ่มไม่ทันสังเกตมันเป็นสายตาที่นิ่งสงบเกินกว่าคนธรรมดาเขามีอำนาจบางอย่างที่แฝงอยู่ในความเรียบง่ายแต่พวกตำรวจกลับมองไม่เห็น เพราะมัวแต่ตัดสินจากภายนอกพวกเขาไม่รู้เลยว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่คนไร้บ้านหรือขอทานแต่คือคนที่ถืออำนาจมากพอจะสั่งให้พวกเขาทั้งสองพ้นจากหน้าที่ได้ในพริบตาตำรวจหนุ่มยิ้มเหยียดและพูดขึ้นอีกครั้งถ้าลุงไม่อยากมีปัญหาก็เดินไปกับเราดีๆอย่ามาทำเป็นผู้จาดีเหมือนคนมีการศึกษาเลยลุงไม่เหมาะจะอยู่ในที่แบบนี้เขาคว้าแขนชายแก่แน่นขึ้นกว่าเดิมเสียงหัวเราะเยาะกลับมาอีกครั้งฝนไหลผ่านแขนเสื้อเครื่องแบบที่สะอาดตัดกับร่างของชายแก่ที่เปียกโชก และสั่นเล็กน้อยทว่าในใจของชายแก่กลับไม่รู้สึกโกรธแม้แต่น้อยเขาเพียงมองหน้าพวกเขาด้วยแววตาเศร้าที่ซ่อนความเข้าใจลึกซึ้งเวลาผ่านไปไม่ถึงนาทีรถยนต์สีดำคันหนึ่งก็แล่นเข้ามาจอดตรงหน้าเสียงเครื่องยนต์เงียบลงพร้อมกับเสียงเปิดประตูพวกตำรวจยังไม่รู้เลยว่าทุกคำพูดที่พวกเขาพ่นออกมาในค่ำคืนนี้จะกลายเป็นหลักฐานที่ทำลายเกียรติของพวกเขาเองในไม่ช้า เสียงเครื่องยนต์เงียบลงท่ามกลางสายฝนรถหรูสีดำเงาวับจอดนิ่งตรงหน้าป้อมตำรวจแสงไฟหน้ารถสะท้อนผืนถนนเปียกน้ำราวกับแผ่นกระจกชายหนุ่มในชุดสูทเข้มก้าวลงมาด้วยท่าทีมั่นคงร่างสูงของเขาทำให้ตำรวจทั้งสองรีบยืดตัวตรงทันทีพวกเขาไม่รู้ว่าใครมาแต่แค่เห็นรอยตราเล็กๆบนปกเสื้อก็รู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่คนธรรมดาชายหนุ่มกวาดตามองไปรอบๆก่อนจะหยุดที่ร่างของชายแก่ที่ยืนเปียกปอนอยู่กลางสายฝนสายตาของเขาเปลี่ยนจากเฉยชาเป็นเคารพในเสี้ยววินาทีเขารีบเดินเข้าไปใกล้ชายแก่แล้วโค้งศีรษะต่ำท่านครับขออภัยที่มาช้าทุกอย่างพร้อมตามคำสั่งแล้วครับคำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจตำรวจทั้งสองพวกเขาชะงักมองหน้ากันอย่างไม่เชื่อหูว่าคำว่าท่านนั้นหมายถึงใครชายหนุ่มในสูทยังคงพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่แฝงความนอบน้อมผมได้เตรียมเอกสารรายงาน และข้อมูลการตรวจสอบพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นี้ไว้ครบแล้วครับท่านจะเริ่มตรวจเมื่อใดดีครับฝนยังคงตกเสียงรอบข้างเงียบลงจนได้ยินเพียงเสียงหยดน้ำที่กระทบพื้นตำรวจทั้งสองเริ่มหน้าเสีย มือที่ถือไฟฉายสั่นจนแสงส่องกระทบพื้นเป็นเส้นสั่นไหวพวกเขาหันไปมองชายแก่ช้าๆสีหน้าเริ่มซีดราวกับเลือดไหลออกจากใบหน้าถ้าท่านหมายถึงลุงคนนี้เหรอครับเสียงสั่นๆของตำรวจหนุ่มเอ่ยถามเหมือนยังไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นชายในสูทยิ้มบางๆใช่ครับนี่คือท่านพลตทวสันต์ท่านปลอมตัวมาเพื่อตรวจสอบพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ระดับล่างในพื้นที่เสียงคำพูดนั้นแทรกผ่านเสียงฝนเข้าไปในหัวใจของทั้งสองนายอย่างแรงพวกเขารู้จักชื่อนี้ดีชื่อของนายตำรวจระดับสูงที่มีชื่อเสียงเรื่องความยุติธรรมและความซื่อสัตย์เป็นคนที่ใครๆในวงการต่างเคารพยำเกรง ชายแก่ที่พวกเขาดูถูกเมื่อครู่คือบุคคลเดียวกันกับที่พวกเขาเคยกล่าวถึงด้วยความชื่นชมในห้องพักเวร บรรยากาศรอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคนตำรวจทั้งสองค่อยๆก้มหน้าช้าๆเหมือนขาไม่มีแรงยืนแววตาพลตเต่าทหารวสันต์นิ่งสงบเขายกมือขึ้นเบาๆบอกให้ชายในสูทยืนถอยออกไปจากนั้นก้าวเข้ามาหาตำรวจทั้งสองที่ยืนเปียกอยู่ตรงหน้าเขามองตรงเข้าไปในดวงตาของพวกเขาโดยไม่พูดอะไรความนิ่งนั้นกลับกดดันมากกว่าคำตำหนิใดๆน้ำฝนที่ไหลผ่านหน้าผากของเขาเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของความเยือกเย็นในดวงตาตำรวจหนุ่มคนหนึ่งพยายามเอ่ยเสียงเบา ค่ะขอโทษครับท่านพวกผมไม่รู้จริงๆว่าท่านคือเสียงสะอื้นแผ่วๆติดอยู่ในลำคอเพราะไม่กล้าพูดต่อ พลตำรวจโทวสันต์มองพวกเขาอย่างไม่แสดงอารมณ์ใดๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่หนักแน่นฉันบอกแล้วว่าฉันแค่เดินกลับบ้านแต่พวกเธอเลือกที่จะไม่ฟังเลือกตัดสินจากสิ่งที่เห็นภายนอกแทนที่จะถามด้วยความเคารพกลับเลือกจะเหยียบศักดิ์ศรีของคนที่อ่อนแอว่าน้ำเสียงของเขาไม่ได้ดังแต่กลับสั่นสะเทือนลึกในใจของทั้งสองนายพวกเขาก้มหน้า จนแทบจะมองพื้นไม่เห็นสายฝนที่ตกกระทบหัวไหล่กลับรู้สึกหนักราวกับเป็นน้ำหนักของความอับอาย ชายในสูทยังคงยืนอยู่ด้านหลังมองภาพนั้นด้วยความเงียบคนที่ถ่ายคลิปเมื่อครู่ค่อยๆกดหยุดวิดีโอบางคนเก็บโทรศัพท์ใส่ กระเป๋าอย่างรู้สึกผิดทุกอย่างพลิกจากความสนุกเป็นความเงียบงันในพริบตาพลตำรวจโทวสันต์ค่อยๆหันมามองฝูงชนที่ยืนดูจำไว้นะพวกเธอเป็นตำรวจหน้าที่ของตำรวจคือปกป้องไม่ใช่ทำร้ายคนที่จนไม่ใช่โจรคนที่สกปรกไม่ใช่อาชญากรเสียงเรียบๆของเขาแผ่วแต่คมชัดพอให้ทุกคนได้ยินตำรวจหนุ่มทั้งสองยกมือไหว้สั่นๆแต่ไม่มีคำพูดใดกล้าเอื้อนออกมาพลตำรวจโทวสันต์มองพวกเขาอีกครั้งก่อนจะเดินกลับไปที่รถอย่างช้าๆร่างของเขาดูเปียกปอนแต่สง่ากว่าทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นลูกน้องรีบถือร่มมารับแต่เขาปัดเบาๆไม่เป็นไรฝนตกก็แค่เปียกแต่ใจคนถ้ามืดมันจะเย็นกว่าน้ำทุกหยดบนพื้นนี้เสียอีกเขาขึ้นรถเงียบๆโดยไม่หันกลับมามอง รถสีดำค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปอย่างสงบเสียงเครื่องยนต์แผ่วเบาหายไปในสายฝนทิ้งไว้เพียงความเงียบอึดอัดในป้อมตำรวจเล็กๆที่กลายเป็นสถานที่แห่งการสำนึกตำรวจทั้งสองยังคงยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นหัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะบรรยายมันคือความอับอายความกลัว และความสำนึกที่หลอมรวมกันในค่ำคืนอันเปียกชื้นนี้เสียงฝนตกยังคงไม่หยุดราวกับฟ้ากำลังร้องไห้ให้กับความผิดที่เพิ่งถูกเปิดเผยพลตำรวจโทวสันต์หันกลับมามองตำรวจหนุ่มทั้งสองอีกครั้งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบสงบแต่ทรงพลังทุกคำของเขาหนักแน่นพอจะทะลุผ่านเสียงฝนที่กระทบพื้นถนนวันหนึ่งพวกเธออาจเข้าใจว่าการเป็นตำรวจไม่ได้วัดกันที่ยศแต่วัดกันที่หัวใจของคนที่เลือกจะรับใช้ประชาชนเสียงของเขานิ่งแต่แฝงความหมายลึกซึ้งจนทั้งสองไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้ามองเขาเดินเข้าไปใกล้พลางมองพวกเขาด้วยสายตาที่ไม่ใช่โกรธแต่เต็มไปด้วยความผิดหวัง ชายแก่ในเสื้อฝนเก่าๆที่เมื่อครู่ถูกหัวเราะเยาะตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่ทุกคนต้องก้มหัวให้เสียงรองเท้าเหล็กของตำรวจหนุ่มกระทบพื้นเบาๆเมื่อเขาก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอกความรู้สึกอับอายเข้าครอบงำจนแทบหายใจไม่ออกพลตำรวจโทวสันต์มองพวกเขานิ่งๆก่อนจะเอ่ยต่อเครื่องแบบที่พวกเธอสวมมันคือสัญลักษณ์ของเกียรติไม่ใช่กำแพงที่ใช้ข่มคนอื่นคนที่จนไม่ได้แปลว่าไร้ค่าคนที่ไม่มีบ้านไม่ได้หมายความว่าไม่มีศักดิ์ศรีพวกเธอเลือกจะดูถูกเขา เพราะเธอไม่เคยเข้าใจคำว่ามนุษย์อย่างแท้จริงคำพูดนั้นคมราวกับมีดแต่กลับแฝงความอ่อนโยนที่สั่นสะเทือนหัวใจตำรวจหนุ่มอีกคนเริ่มน้ำตาคลอเขาก้มหน้าลงจนหมวกเปียกฝนแทบปิดใบหน้าผมผมขอโทษครับท่านผมไม่รู้จริงๆว่าท่านเป็นใครผมไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกพลตำรวจโทวสันต์ยกมือขึ้นช้าๆเธอไม่ได้ต้องขอโทษเพราะฉันเป็นนายตำรวจใหญ่แต่ควรขอโทษเพราะเธอทำร้ายศักดิ์ศรีของอาชีพที่เธอสาบานจะรักษาไว้พวกเธอเป็นตำรวจหน้าที่คือปกป้องไม่ใช่เหยียบย่ำผู้ที่อ่อนแอว่าน้ำเสียงนั้นอ่อนลงแต่ยังหนักแน่นจนราวกับมีแรงกดอากาศอยู่รอบๆฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงละอองบางๆที่ลอยอยู่กลางแสงไฟสี ส้มพลตำรวจโทวสันต์มองขึ้นไปบนฟ้าฉันเลือกจะปลอมตัวมาแบบนี้เพราะอยากรู้ว่าลูกน้องของฉันมองประชาชนอย่างไรที่ผ่านมามีรายงานว่ามีตำรวจบางนายใช้คำพูดหยาบคายดูถูกคนจนฉันไม่อยากเชื่อแต่คืนนี้พวกเธอทำให้ฉันเห็นความจริงคำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจตำรวจทั้งสองคุกเข่าลง โดยไม่ต้องมีคำสั่งน้ำฝนไหลผ่านใบหน้า แต่พวกเขาไม่รู้ว่ามันคือฝนหรือหยดน้ำตาเสียงสะอื้นแผ่วเบาแทรกอยู่ในความเงียบของค่ำคืน พลตำรวจโทวสันต์เดินไปยืนตรงหน้าเขาทั้งคู่คนเป็นตำรวจต้องเข้าใจว่าทุกคนที่เราเจอคือคนของประเทศนี้ เขาอาจจนเขาอาจไม่มีที่อยู่แต่เขาก็สมควรได้รับความเคารพในฐานะมนุษย์ไม่ใช่ถูกตัดสินจากเสื้อผ้าที่ใส่ เขาหยุดพูดชั่วครู่มองไปรอบๆเห็นประชาชนบางคนยังยืนฟังอยู่เงียบๆหลายคนก้มหน้าเหมือนรู้สึกสะเทือนใจสังคมจะเปลี่ยนไม่ได้ถ้าคนที่มีหน้าที่ปกป้องกลับใช้หัวใจปิดกั้นคนอื่นตำรวจหนุ่มคนหนึ่งกลืนน้ำลายยากเย็นเขาพูดเสียงสั่นท่านครับผมสัญญาว่าจะเปลี่ยนผมจะไม่ตัดสินใครจากสิ่งที่เห็นอีกพลตำรวจโทวสันต์พยักหน้าเบาๆอย่าพูดแค่สัญญาทำให้เห็นและจงจำไว้ว่าคำว่าตำรวจไม่ได้หมายถึงอำนาจแต่มันหมายถึงการเสียสละเพื่อคนอื่นแม้แต่คนที่ไม่มีใครเห็นค่าน้ำเสียงของเขาอ่อนโยนขึ้นราวกับครูสอนลูกศิษย์มากกว่าผู้บังคับบัญชาที่มาตำหนิเขาหันไปมองป้อมตำรวจเล็กๆที่ไฟกระพริบแผ่วๆพลางพูดต่อคืนนี้อาจเป็นคืนธรรมดาสำหรับพวกเธอแต่สำหรับฉันมันคือภาพสะท้อนของระบบที่ต้องแก้ไขเราไม่ได้ต้องการตำรวจที่กลัวผู้บังคับบัญชาแต่ต้องการตำรวจที่กลัวว่าจะทำร้ายประชาชนโดยไม่ตั้งใจเขาหยุดอยู่ตรงนั้นครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจเบาๆแล้วหันไปขึ้นรถลูกน้องรีบถือร่มมาคลุมแต่เขายกมือห้าม ไม่เป็นไรฝนพวกนี้เย็นแต่ใจคนเราถ้ามืดมันจะหนาวกว่าน้ำทุกหยดบนพื้นนี้เขาพูดเรียบๆแต่ทุกคำเหมือนกระทบลงในใจของผู้ที่ยืนอยู่เมื่อรถหรูเคลื่อนตัวออกจากที่เสียงเครื่องยนต์ค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบพื้น และเสียงหัวใจที่เต้นแรงของตำรวจทั้งสองพวกเขายืนอยู่กลางถนนด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายได้ความอับอายความสำนึกและความกลัวปนกันจนแทบไม่กล้าหายใจพวกเขามองหน้ากันโดยไม่ต้องพูดอะไรเพราะต่างรู้ว่าชีวิตในเครื่องแบบของพวกเขาไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไป